สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom ในตอนนี้นะครับผมก็ค้นพบวิธีการเล่นด่าน 7-25 ในโหมดความมืด ว่าเล่นยังไงให้มันได้ 3 ดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะว่าผมจัดตัวยังไงแล้วก็มีการกด skill ยังไงครับ ซึ่งทีมนี้มันก็จะมีข้อจำกัดคือ ในตัว 3 ตัวที่มันจำเป็นเนี่ยมันจะต้องเลเวลประมาณ 50 นะครับ ไม่ก็ต้องใกล้เคียงนะ โดยตัว 3 ตัวนั้นก็จะเป็นเอสเปรสโซ่สมุนไพรแล้วก็แวมไพร์นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นนะ ที่ต้องให้มันเลเวล 50 เนี่ยก็เพราะว่ามันจะได้ยืนได้นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้นานมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งของแต่ละตัวกัน ตัวแรกก็จะเป็น Dark Choc นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นท็อปปิ้ง ลดความเสียหายล้วนๆเลยนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะใส่แบบนี้กันนะ ตัวนี้ก็พื้นฐานนะครับ เอามาลดเกราะของบอสนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ นี่ก็เป็นตัวทำ damage นะ อันนี้ก็ใส่โจมตีล้วนเลยเดี๋ยวไปดู stat โดยรวมกันนะครับ นี่นะครับ พลังโจมตีของผมอยู่ที่ประมาณ 50% เลยนะ ก็เน้นแบบตีแรงๆไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ จากคลิปเก่าๆเนี่ยผมเคยสอนผ่านด่านนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนั้นอ่ะได้ดาวเดียวนะ ไอ้รอบนั้นจะใส่เป็น cool time ผสมกับโจมตีล้วน เพราะว่าเกมมันยืดเยื้อไง แต่รอบนี้เกมมันจะจบเร็วนะครับ พอใช้เซตนี้ก็เลยใช้เป็นโจมตีล้วนไปเลยครับ จะได้ฮิวแรงๆนะ ต่อไปก็จะเป็น คุกกี้รสไอ้แวมไพร์นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นโจมตีล้วนเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ stat โจมตีผมอยู่ที่ประมาณ 48% เลย เน้นแบบกัดแรงๆครับ ถ้าคิก็ถือว่าโชคดีไป ตัวสุดท้ายก็จะเป็นทับทิมนะครับ ไอตัวนี้ก็เอามาไว้เพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับทีมของเรานะ มันจะทำให้ทีมของเราโจมตีได้แรงมากขึ้น อ้าวทำไมผมใส่ท็อปปิ้งแบบนี้วะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึงนะ ตามจริงเนี่ยมันต้องใส่เป็น cool time ล้วนๆนะครับ ถึงจะใช้ skill ได้เร็วและดีนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง โอเค ผมเผลอไปทอดทดลองอะไรมันบ้าง สิ่งที่จำเป็นที่ผมบอกไว้ต้นคลิปก็จะเป็นเลเวลของเอสเปรสโซ่สมุนไพรแล้วก็แวมไพร์นะครับ อันเนี้ยให้เลเวลประมาณ7-50อ่ะจะดีนะ ส่วนไอ้ Dark Choc กับทับทิมเนี่ย 40 ต้นๆก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการผ่านด่านนี้ ถ้าเกิดว่ากด skill ตามที่ผมบอกนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมเล่นยังไง ถ้าเกิดว่าเลเวลของเพื่อนๆเยอะแล้วนะ ในช่วงนี้แนะนำว่าให้กด 1.5 แล้วก็กดอัตโนมัติไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่เลเวลน้อยนะ อยากจะรู้การกด skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเป็นช็อตๆไปเลยนะครับว่ากดยังไง โดยตัวแรกนะครับ กดทับทิมเพิ่ม buff การโจมตีตามด้วย Dark Choc เพื่อลดพลังป้องกัน แล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับโจมตีคู่กับแวมไพร์ จากนั้นเราก็กดตัว heal นะครับ กดเป็น step นี้นะ ก็ให้เพื่อนๆกดเรียงตามนี้ไปเลยนะครับ ก็จะช่วยให้ผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะ เพราะว่ามันจะตีแรงนั่นเอง ในช่วงนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ ไอ้ด่านนี้มันจะไปยากตอนที่เจอกับบอสเท่านั้นนะ ก็ให้เพื่อนๆพยายามรักษาเลือดเอาไว้ให้เต็มหลอดตลอดนะครับ จนกว่าจะไปถึงบอส ผมลืมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าสมบัติเนี่ยใช้อะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นหนังสติ๊ก คัมภีร์ แล้วก็ไอ้นาฬิกา หนังสติ๊กก็เอาไว้ลดพลังป้องกันของบอสนะครับเดี๋ยวมันจะมีความสำคัญของหนังสติ๊กให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับว่ามันดียังไงนะ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวผมขอ skip ไปตอนเจอกับบอสเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะ พอมาถึงบอสก็ให้เพื่อนๆตั้งสตินะครับแล้วกด skill ตามที่ผมบอกนะ อันดับแรกนะครับกดทับทิมแล้วก็ Dark Shock ระหว่างที่กด Dark Shock นะครับกดหนังสติ๊กพร้อมกันไปเลยแล้วก็กดแวมไพร์คู่กับเอสเปรสโซ่ทีเดียวบอสจะหายเลยนะครับเห็นไหมครับว่าโคตรง่ายเลย เพราะว่า Dark Shock กับหนังสติ๊กอะเวลามันลดพลังป้องกันของบอสรวมกันเนี่ยลดได้เยอะมากเลยนะครับทีเดียวกระจุยนะ เห็นไหมครับเนี่ย มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมติดด่านนี้นานมากเลยนะครับกว่าจะผ่านได้ ติดเกือบเดือนนะแต่พอเรารู้สูตรเนี่ยอะไรมันก็จะง่ายไปซะทุกอย่างเลย และเลเวลก็ไม่จำเป็นจะต้อง50ทุกตัวด้วยนะ จุดสำคัญในการผ่านด่านนี้นะครับก็จะเป็นการกด skill นั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้ากดตามที่ผมบอกอะแล้วกด Dark Shock กับหนังสติ๊กทันตอนเจอกับบอสอะแล้วเอาแวมไพร์กับเอสเปรสโซ่ตีพร้อมกันแล้วมันบังเอิญว่าคีนะ แตกแบบง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยแป๊บเดียวบอสกระจุยนะครับเดี๋ยวไปดู stat โดยรวมกันว่าตัวไหนทำอะไรไปบ้างนะ ความเสียหายก็ประมาณนี้เลยเอสเปรสโซ่เป็นตัวแบกนะครับในด้านการทำ damage ต่อมาการรับความเสียหายก็จะเป็นใช้ Dark Shock ยืนนะครับ ฟื้นฟูก็เป็นตัว heal นะพวกนี้ก็ตามเปอร์เซ็นต์การ heal ของมันนะ การฟื้นฟูที่ได้รับก็ตัวไหนได้รับ heal ก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากมาย ผ่านได้สบายสบายนะครับ ด่าน 7-25 เนี่ยก็ผ่านไปได้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวลองพาไปตีด่าน 7-29 ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นบอสตัวเดียวกันแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าทีมนี้จะสามารถใช้ผ่านได้ทั้ง2ด้านไหมนะ งั้นเดี๋ยวเราไปกดเล่นกันเลยครับ การกด skill แล้วก็ขั้นตอนการเล่นอ่ะก็จะเหมือนกับไอ้ด่านเมื่อกี้เลย ก็กดตามที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอข้ามไปตอนเจอกับบอสเลยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไร แค่เพื่อนๆต้องพยายามรักษาเลือดให้เต็มไว้ตลอดแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนสู้กับบอสเลยนะครับ พอมาถึงบอสก็เหมือนเดิมเลยนะครับตั้งสติทับทิม Dark Shock หนังสติ๊กแวมไพร์เอสเปรสโซ่ แล้วก็กด heal ปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวรอรูปรอบ2นะรอบ2มาแล้วก็จะกดเหมือนเดิมเลยทับทิม Dark Shock หนังสติ๊ก แวมไพร์เอสเปรสโซ่กระจุยแน่นอนครับเห็นไหมครับ critical นะตีไป 200,000 กว่าบอสกระเด็นเลย ก็3ดาวแบบชิวๆนะครับ เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ2ด้านนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการกด skill แล้วก็ขั้นตอนการเล่น สำหรับใครที่เลเวลคุกกี้อย่างน้อยก็ไปอัพเลเวลตัวที่ผมบอกว่ามันสำคัญนะครับ ก็อัพให้มันเยอะๆนะส่วน Dark Shock กับทับทิมเนี่ยก็เอากลางๆพอไม่ต้องอัพเยอะเท่าไหร่นะครับก็ผ่านได้แล้ว stat โดยรวมก็ประมาณนี้เลย ก็ขอให้คลิปนี้เป็นแนวทางในการเล่นให้กับเพื่อนๆนะ ให้ผ่านด่านเวนี้ไปให้ได้นะครับ เพราะว่ามันยากมากนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ขั้นตอนการเล่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ